1975 ถึง 1979 เกือบ 4 ปีแห่งความมืดมิดของกัมพูชา เมื่อเขมรแดงบุกยึดพนมเปญเมืองหลวง ทหาร ข้าราชการ พ่อค้า เชื้อพระวงศ์ ผู้มีการศึกษา ปัญญาชน คนชั้นกลาง ถูกจัดเป็นศัตรูทางชนชั้น และต้องถูกกำจัด ประชาชนที่เหลือถูกกวาดต้อนไปทำการเกษตรและใช้แรงงานร่วมกันในชนบท ตามอุดมการณ์สร้างสังคมใหม่ของพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา สังคม เศรษฐกิจ ระบบระเบียบ และความรู้ต่างๆถูกทำลายราบคาบ รวมถึงความรู้เกี่ยวกับอาหาร อาหารกัมพูชาได้รับอิทธิพลจากสองวัฒนธรรมใหญ่คือจีนและอินเดีย เพื่อนบ้านใกล้เคียงอย่างไทยและเวียดนาม รวมถึงเจ้าอาณานิคมคือฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว แกงต่างๆ หรือขนมปัง ฝรั่งเศสลาจากอาณานิคมแห่งนี้ไปกว่าครึ่งศตวรรษแล้ว แต่ยังคงทิ้งร่องรอยและอิทธิพลหลายอย่างไว้ ขนมปังแท่งยาวเปลือกหนาสีน้ำตาลที่เรียกว่าบาแกตกลายเป็นหนึ่งในอาหารประจำวันของชาวกัมพูชา ชาวกัมพูชาเรียกมันว่านมปัง ที่มาจากภาษาฝรั่งเศสคำว่าเลอแปง ก่อนยุคเขมรแดงทุกตำบลในกัมพูชาจะมีร้านอบขนมปังอย่างน้อยหนึ่งร้าน คนทำขนมปังจะอบบาแกตในเตาอบดินเผาขนาดใหญ่ที่ใช้ฟืนหรือถ่านให้ความร้อนจนอุณหภูมิสูง แน่นอนว่าในยุคเขมรแดง อาหารที่ได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตกเช่นนี้ไม่มีทางเหลือรอดอยู่ได้ เมื่อเริ่มฟื้นฟูบ้านเมืองขึ้นมาอีก อาหารการกินเดิมๆก็กลับคืนมา เมนูบาแกตเป็นที่นิยมในทุกวันนี้เรียกในภาษาเขมรว่า นมปังสัตว์โคอัง
อ๋อเขาเรียกขนมปังเหมือนกันเหรอ
ครับนมปัง
นมปัง
ครับ
ขนมปังเขาเรียกนมปัง แล้วเนื้อเรียกอะไรเนื้อปะ
แม่สัตว์สัตว์
สัตว์
สัตว์โก
โอเค นมปังกับสัตว์
สัตว์โก
สัตว์โก
ครับ
สัตว์โกโกคือวัว
ใช่
อ๋อ สัตว์โกคือเนื้อวัว
ก็
เออคำคล้ายๆกันเยอะเนาะ
โคใช่ไหม
โค
ใช่
สัตว์โค
ใช่ฮะ
อ่า
คล้ายๆครับ
นมปังสัตว์โค
สัตว์โกอังนี่ก็คือย่าง
อังอ๋ออังไฟผิงไฟเนี่ยนะ
อ่าอ่า
อุ้ยคำเหมือนกันเยอะมากเลยนะ
เอาบาเก็ตไปอังไฟให้ร้อน จากนั้นใส่ไส้เนื้อวัวย่างและมะละกอดองราดน้ำจิ้มเล็กน้อย
อันนี้เขาใส่อะไรฮะ
อันนี้ใส่เนย
ใส่เนยโอเคแล้วเราก็เอาเนี่ย
บางคนก็แบบ ถือไปทานไปแล้วก็กัด
อ๋อบางคนก็เอาใส่อย่างนี้ได้
ใส่ได้แล้วก็เรา
ที่เอาใส่
นมปังสัตว์โคอังนิยมกินเป็นอาหารมื้อกลางวันไปจนถึงมื้อเย็น เป็นของที่หากินได้ทั่วไปทั้งรถเข็นไปจนถึงร้านอาหาร อาหารอีกอย่างที่เกี่ยวพันอยู่กับชีวิตของชาวกัมพูชาอย่างแน่นแฟ้นในทุกสถานการณ์ คือบอบอหรือข้าวต้ม
ในช่วงที่เขมรแดงปกครองประเทศเนี่ยคนอดอยากมากใช่ไหมไม่มีอะไรกิน
ครับ
แล้วก็ของที่พอจะกินได้เนี่ย ก็ ต้องบอกว่า น้อยเหลือเกินนะคะมีอาหารอย่างหนึ่งที่คนสมัยนั้นน่ะได้กินกัน
ครับ ครับ
โดยเขมรแดงจะเป็นคนจัดสรรปันส่วนให้ก็คือมีข้าว
ครับ
ทีนี้ข้าวอย่างเดียวเนี่ยจะกินไม่พอต้องเอาใส่น้ำแล้วก็ต้ม ให้มันแตกมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ใส่น้ำเยอะๆไปเป็นข้าวต้มแบบใสๆเลยอ่ะอันนั้นก็คือสิ่งที่คนใช้กินประทังชีพเนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยข้าวต้มที่ว่าเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นอาหารยอดนิยมอันหนึ่งของคนกัมพูชา
ครับ
จนถึงปัจจุบันเพียงแต่เขาจะใส่เนื้อสัตว์ใส่อะไรลงไปด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
นอกจากจะเป็นอาหารในเวลาปกติแล้ว ข้าวต้มก็ยังเป็นอาหารที่ประทังชีวิตในยามสงครามและยามอดอยากยากแค้นอีกด้วย ต่างกันตรงที่เวลานี้เป็นข้าวต้มเต็มชาม มีทั้งเมล็ดข้าว เนื้อสัตว์ และผักเต็มที่ แต่ในช่วงเวลาเขมรแดง ข้าวต้มเป็นน้ำข้าวที่มีเศษข้าวเละๆอยู่แทบจะนับเมล็ดได้
គេច្រើនទៅបបរហ្នឹងខ្មែរហ្នឹងភាគច្រើនគេញ៉ាំអញ្ចឹងហ្មងមានបបរមាន់បបរត្រីអញ្ចឹងទៅបបរសាច់ជ្រូកឯដែរចា ប៉ុន្តែភាគច្រើនបើលក់អញ្ចឹងលក់តែមានបបរមាន់បបរត្រីច្រើនជាងគេព្រោះ បបរសាច់ជ្រូក សាមញ្ញ
อ๋อ คนเขมรใช่
នោះមានប៉ុន្តែជារបៀបបបរសអញ្ចឹងអូនអត់មានបបរសាច់បបរអីអញ្ចឹង។
การปฏิรูปการเกษตรที่ล้มเหลวในยุคเขมรแดงทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรง ผู้คนถูกกักขัง ถูกทรมาน ถูกสังหารและอดตาย ไม่ต้องคร่ำครวญถึงข้าวต้มไก่หรือหมูเต็มชาม แค่มีน้ำข้าวต้ม 2-3 ช้อนตกถึงท้องในแต่ละวันก็นับว่าเป็นบุญแล้ว ไก่ย่าง ปลาย่าง ขนมแป้งทอด ซาลาเปาทอดไส้ถั่วรสหวาน มะขามแช่อิ่มฝักโตในกะละมัง เรามาหยุดที่ร้านนมบั่นจ๊อกซอมลอ หรือขนมจีนน้ำยา เส้นแป้งข้าวเจ้าสีขาวขุ่นราดน้ำด้วยน้ำยาสีอ่อนๆ หอมฉุย กินกับผักสดพื้นบ้านนานาชนิด เป็นอาหารพื้นๆที่สามารถหากินได้โดยทั่วไปในตลาดแบบนี้ ส่วนอาหารดั้งเดิมที่ต้องใช้วัตถุดิบและกรรมวิธีซับซ้อนกว่าจำนวนมากสูญสลายไปพร้อมๆกับชีวิตของผู้คนในยุคเขมรแดง ลีซัน หนุ่มน้อยเจ้าของดีกรีนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของฝรั่งเศส ตัดสินใจกลับกัมพูชาหลังเรียนจบ ปฏิเสธโอกาสในการอยู่ต่อในสังคมที่หลายคนถวิลหาอย่างยุโรป หลังกลับมาเขาใช้เวลาหลายปีออกตระเวนทั่วประเทศเพื่อเสาะหาสูตรอาหารดั้งเดิมจากคนเฒ่าคนแก่ที่มีชีวิตรอด
អាចមានកត្តាច្រើនដែលធ្វើឲ្យម្ហូបខ្មែរយើងមិនសូវបានទទួលការទទួលស្គាល់ឬក៏ផ្សព្វផ្សាយនៅលើអន្តរឆាកអន្តរជាតិជាដើមជាក់ស្ដែងខ្មែរយើងនិយមហូបអាហារតាមលក្ខណៈគ្រួសារដល់ទៅកាលណាយើងញ៉ាំអាហារជាលក្ខណៈគ្រួសារបែបហ្នឹងធ្វើឲ្យម្ហូបខ្មែរបុរាណហ្នឹងភាគច្រើនគឺសំងំនៅតែក្នុងក្រុមគ្រួសារតែម្ដងជាហេតុផលមួយដែលធ្វើឲ្យម្ហូបខ្មែររបស់យើងហ្នឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរភាគច្រើនខ្មែរយើងអត់សូវមានឯកសារសរសេរទេគឺឯកសារមនុស្សរស់ហើយភាគច្រើនដែលខ្ញុំរកបានគឺតាមរយៈមនុស្សរស់ហើយភាគច្រើនគឺគាត់មានអាយុច្រើនលើសពី50ទៅក៏70ឆ្នាំក៏មាន
การออกตามหาสูตรอาหารดั้งเดิมส่วนหนึ่ง เกิดจากการอยากช่วยให้โลกรู้จักกัมพูชามากกว่าประเทศที่เคยเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ความอยากให้โลกรู้ว่าที่นี่ก็มีวัฒนธรรมการกินที่ซับซ้อนและมีเอกลักษณ์ จานที่เขาภูมิใจมากคือบายกรัง หรือข้าวตังที่ทอดจนฟูเสิร์ฟกับเครื่องจิ้ม
ฮัลโหล
เราตามมาดูวิธีทำถึงในครัว ผัดพริกแกงในน้ำมัน ใส่ถั่วบด น้ำปลา น้ำตาลโตนด หมูสับ กุ้งแห้ง ผัดรวมกัน หลังจากนั้นเทหัวกะทิข้นๆลงไป ข้าวตังของที่นี่จะใช้ข้าวเหนียวนึ่ง ปั้นเป็นแผ่นก่อนตากให้แห้ง ทอดแล้วได้ข้าวตังเต็มเมล็ดแผ่นขาวฟูน่ากิน
មានពីរផ្លូវដែលខ្ញុំបានធ្លាប់ធ្វើពីរផ្លូវហ្នឹងគឺពេលដែលយើងរកបានរូបមន្តហើយគឺយើងទៅធ្វើជាមួយនឹងពួកគាត់ផ្ទាល់តែម្ដងហើយមួយផ្លូវទៀតគឺដែលខ្ញុំរកបានហើយគឺមកធ្វើខ្លួនឯងហើយត្រូវវេចខ្ចប់ម្ហូបដែលយើងធ្វើបានហ្នឹងទៅសួរអ្នកដែលឲ្យrecipe របស់យើងឲ្យរូបមន្តមកយើងជាក់ស្ដែងជាមួយនឹងសម្ដេចព្រះរាមបាធីវីគឺពួកខ្ញុំបានធ្វើរបៀបអញ្ចឹងធ្វើហើយគឺរត់យកទៅឲ្យព្រះអង្គមើលថារសជាតិហ្នឹងត្រូវអត់ហើយមួយចំនួនធំក៏របៀបអញ្ចឹងដែរ។
ลิ้มรสข้าวตังแล้วเราลองจานต่อมา แกงกะทิหน่อไม้ใส่ปลาใส่ใบพริก ตามมาด้วยกระดูกหมูผัดเครื่องแกง แตงโมกับปลาย่าง แกงปูนา แกงไก่บ้านใส่ลูกตาล สภาพแวดล้อมทางภูมิประเทศและภูมิอากาศที่ใกล้เคียงกันทำให้อาหารเขมรมีวัตถุดิบคล้ายกับเพื่อนบ้านอย่างไทย จะต่างกันก็ที่กรรมวิธีบางอย่างในการปรุงและอาหารเขมรนั้นรสชาติอ่อนเผ็ดและนุ่มนวลกว่ารสจัดจ้านของอาหารไทย เหล่านี้เป็นอาหารเขมรสูตรดั้งเดิมที่เคยทำกินทั่วไปในครอบครัว ในขณะที่เพื่อนบ้านอย่างไทยมีอาหารทำนองนี้อยู่ในสำรับมาโดยตลอด แต่สำหรับกัมพูชาที่ต้องเผชิญกับห้วงเวลาอันแสนสาหัส อาหารเหล่านี้หายไปจากการรับรู้ของพวกเขาโดยสิ้นเชิง แต่วันนี้คนรุ่นใหม่อย่างลีซันนำอาหารเหล่านั้นกลับมาขึ้นสำรับในกัมพูชาอีกครั้ง และนอกจากจะเสิร์ฟอาหารตามสูตรเดิม วัตถุดิบในการทำก็ถูกคัดสรรอย่างพิถีพิถัน แม่น้ำช่วงที่ไหลผ่านชานเมืองพนมเปญบริเวณนี้กว้างใหญ่สุดสายตาเหมือนทะเลสาบและเกาะกลางแม่น้ำก็อุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุในดินตะกอนที่ถูกน้ำพัดพามารวมกัน แปลงข้าวโพดแผ่ขยายออกไป มะละกอ กล้วย เถาฟักทองที่เลื้อยไปตามพื้นดิน มะเขือม่วงต้นเล็กๆกำลังออกลูกโต ไก่พื้นเมืองคุ้ยเขี่ยหาเมล็ดพืชและแมลงในแปลงผักอย่างสบายอกสบายใจ
Look like you have everything you need here.
Yes, have a lot of we have so many vegetable from here.
Mm.
But some vegetable like onion we don't have from here.
And where you get the onion from?
Abroad. These are us.
Oh,
Honestly, yes,
oh, okay.
with some onion.
So you try to use something that grow here as much as possible.
Yes, I try to. Yes, yes.
Ah, okay. So some you have to import. I like it here, and you look very happy. <laughs>
Yeah. <laughs>
So this is you have to do to create a good food.
Yeah.
Why you want to cook good food for Cambodia?
Not only for Cambodians,
Hmm.
for all of people that come to Kroya Angkor restaurant, I have confidence to give them a very good food.
Mm.
ตอนนี้ร้านอาหารเล็กๆที่เปิดเมื่อ2 ปีที่แล้วของลีซันกำลังเป็นที่รู้จัก สื่อต่างชาติอย่าง CNN ทำสารคดีสั้นเกี่ยวกับความพยายามในการนำสูตรอาหารดั้งเดิมกลับมา และเขากำลังเขียนแผนธุรกิจเพื่อขยายสาขาใหม่ที่ใหญ่ขึ้น การนำอาหารดั้งเดิมที่หายไปในยุคเขมรแดงครองเมืองกลับคืนมาอาจเรียกได้ว่าเป็นกระแสที่กำลังมาที่นี่ มะลิร้านอาหารดังที่ประกาศตัวว่าเป็นอาหารเขมรตำรับวังหลวงเต็มแน่นแทบทุกคืน เช่นเดียวกันกับในหลายประเทศอาหารดั้งเดิมของกัมพูชาถูกแบ่งระดับ มีอาหารในวังของชนชั้นสูงและอาหารของคนทั่วไป
Royal Magmi is a recipe from Royal Palace actually.
Okay. This is the one that has been gone, right?
This one. Yeah. This forgotten actually. This one normally it's just served in Royal Palace
Okay.
because our master chef Lu Meng, his mother is a cook in
In the palace.
Royal Palace. That's why he picked up this dish to put in the menu.
Ah. Okay.
And this is actually is a crispy noodle, a glass noodle. We deep fry it,
Okay.
become crispy, and we serve with pork and curry sauce.
Oh, okay.
Yeah.
I go for that one.
You go for that all.
Yeah.
ในทำเนียบอาหารการกินระดับนานาชาติอาหารจากประเทศแถบเอเชียหลายประเทศติดอันดับต้นๆของโลกไม่ว่าจะเป็นอาหารจีนญี่ปุ่นเวียดนามหรือไทย แต่ยังไม่มีอาหารกัมพูชา ความสนใจจากทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวต่างชาติทำให้รัฐบาลมีแผนทำให้อาหารจากที่นี่เข้ามาอยู่ในความสนใจของชาวโลก
ក្រសួងទេសចរលោកមានទំនុកចិត្តណាស់ឲ្យតែថាយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើទាំងឯកជនទាំងរដ្ឋអញ្ចឹងបើឯកជនក៏ប្ដេជ្ញានឹងធ្វើដែរហើយរដ្ឋក៏ប្ដេជ្ញានឹងធ្វើដែរគឺរឿងវាទៅលឿនចារឿងវាទៅលឿនហើយលោកមានទំនុកចិត្តខ្លាំងណាស់ដោយសារថាលោកដឹងច្បាស់ថាភ្ញៀវទេសចរពេលដែលដើរទៅដល់ទីណាគឺគាត់ចង់ភ្លក់រសជាតិដើមរបស់ប្រទេសនោះតំបន់នោះអញ្ចឹងគាត់មានទំនុកចិត្តចា។
I don't know how many restaurants, but I want to open a good restaurant. I'm not focus on big or small, but I'm focus only good service, good food, and healthy vegetable from Cambodian farmer. Yes.
To support them.
Yeah, to support them.
One last time, why is important to cook a good food?
Important to cook.
Why you want to cook a good food?
I like it, customer to
Be happy?
yes, I be happy to see customer eat a good food. Yes.
And you think Cambodian food will be?
It's a good food for and good for healthy. Yes.
But you think it's going to be known everywhere in the world?
I don't know. <laughs> Yeah.
But you try.
Yeah, I will try at my best.
เครนยักษ์กระจัดกระจายอยู่ทั่วเมือง กัมพูชากำลังฟื้นตัวจากเศษซากของสงคราม พนมเปญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งที่หลบลี้หนีภัยจากสงครามออกนอกประเทศ รวมถึงบางคนที่เกิดในต่างแดนเริ่มทยอยเดินทางกลับมา บ้างด้วยความผูกพันและคะนึงหาบ้านเกิด บ้างด้วยความมุ่งมั่นจะกลับมาเป็นแรงช่วยพัฒนาบ้านเมือง หรือแม้แต่ความถวิลหาถึงรสอาหารอันคุ้นเคยและฝังรากลึกลงในจิตใจของหลายคน พร้อมกับความท้าทายคือการทำให้อาหารเขมรเป็นที่รู้จักของชาวโลกให้ได้
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม Channel เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณา บัวคำศรีฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาลงค่ะ